สวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่ร้านผมนะครับร้านกาแฟ ร้านลุงป้อมสโลบาร์นะครับอยู่ตลาดหม่อมเจ้าแล้ววันนี้เรามีนะครับพี่เจ้าหน้าที่ การรถไฟนะครับประจำสถานีท่าเรืออยุธยานะครับจะมาแนะนำตารางรถนะครับวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับมาเที่ยวท่าเรือมีเวลาไหนบ้างกลับเวลาไหนนะครับเดี๋ยวช่วยแนะนำผมหน่อย
ได้ครับได้ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวเราจะได้เดินรู้เวลาว่ามา ขึ้นเวลาไหนจากที่ไหนแล้วมาลงท่าเรือกับ เที่ยวขบวนสุดท้ายกี่โมง
ได้ครับ
อ่า
ได้ครับ เราสามารถเดินทางมาจากที่กรุงเทพนะครับมีสองสถานีนะครับคือหนึ่งที่หัวลำโพง แล้วก็อีกที่หนึ่งครับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจะมีสองที่นะครับ ถ้าใครที่ตื่นเช้ามากสามารถออกจากที่กรุงสถานีหัวลำโพงนะครับรถจะออกประมาณตี 45 นาทีนะครับจากหัวลำโพงนะ ไปถึงที่สถานีท่าเรือบ้านเราก็ประมาณ6 โมงเช้า35
อันนี้เป็นรถเที่ยวชั้นสาม
ชั้นสามครับรถชานเมืองครับรถชานเมือง
อ๋อ ค่า ค่าตั๋วเท่าไหร่
ค่าตั๋ว22 บาทเอง
22 บาทจากกรุงเทพมาท่าเรือเราเนี่ยนะ 22 บาทถ้าเกิดเป็นรถส่วนตัวค่าน้ำมันเท่าไหร่
ใช่ ใช่นี่ราคาใช่ อู้200-300จะถึงไปเนี่ยใช่ไหม
นั่นน่ะใช่200-300นี่คือประหยัดไปได้เยอะเลยนี่22 บาทจากกรุงเทพมาถึงท่าเรือแล้ว
ใช่ ครับ
แล้วมาถึงท่าเรือแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีบริการยังไงบ้างเกี่ยวกับ พอลงรถจากรถไฟสถานีรถไฟท่าเรือแล้วเนี่ยสมมุติเราจะไปวัดสตือ มีรถบริการอะไรบ้างอย่างเช่น
ตอนนี้ที่วัดสตือ เหลืออยู่ตอนนี้ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่สถานีนะครับแล้วก็ จะมีพี่รถตุ๊กๆคันหนึ่งนะครับเขาจะจอดอยู่ที่บริเวณสถานีครับเรียกเขาได้แล้วแต่ว่าเขาจะคิดว่าเท่าไหร่กี่คนก็เหมากันไปนะ
อืม ครับ อ่าครับครับครับยังอ๋อก็คือยังสะดวกสบายอยู่ยังมีรถบริการที่เป็นรถสาธารณะรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ ครับ
รถตุกตุ๊ก
รถตุ๊กๆครับ
ใครอยากนั่งสบายได้ feel หน่อยก็นั่งตุกตุ๊ก
ตุ๊กๆครับใช่
นะอันนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับระยะทางและก็จำนวน
จำนวนผู้โดยสารควรว่ามากลุ่มเท่าไหร่นะครับ
คนอ่าครับ แล้วก็ของเราถ้าเกิดมาลงสถานีท่าเรือแล้วเนี่ย ไป ไปเที่ยววัด อะไรได้มั่งเอาเป็นสายมูก่อนดีกว่า
ไซมูนะครับ ที่แรกก็ ที่ดังๆเลยคือ วัดสะตือนะครับพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อโตพุทธใช่ใช่
อ่าครับ หลวงพ่อโต พระคู่บ้านคู่เมืองประจำท่าเรือเราถ้าเป็นสายมูล่ะครับสายมูอยากไปวัดบึงหลวงพ่อเพยหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้
ใช่เตือใช่ อ่าฮะ
แล้วมากราบหลวงพ่อนอวัดกลาง เกจิคู่บ้านคู่เมืองเราได้ใช่ไหมครับเออ
ได้หมดเลยครับผมเนี่ยได้หมดเลยฮะ
ได้ อันนี้เราสามารถแจ้งกับรถวินรถตุ๊กได้เลยนะว่าเราต้องการไป วัดกลางวัดบึงวัดวังแดงใต้วัดสตือ
แล้วแต่เราจะตกลงกับราคากับเขาว่าใช่ไปตรงไหนมันก็บอกได้เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนไปวัดบึงก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาเนี่ยวัดกลางดอกมะนอหรือจากแวะไป
อ่าครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
วัดบางแดงหรือวัดบึงหลวงพ่อเพยไปกลับท่านก็ได้
อืมครับ หรือจะมาเที่ยวในตลาดท่าเรือเราอย่างเช่นมากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังก๋วยเตี๋ยวอะไรนะกลางตลาดเราครับ
ครับ ก็ได้เราคือก๋วยเตี๋ยวจับอีกครับผม
เออนะเจ้าดังของท่าเรือเราหรือจะซื้อบะบิ่นก็อยู่ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงเราใช่ครับ
ใกล้เคียงนะบะบิ่นขนมคู่บ้านคู่เรือน
ครับ
ครับของคนท่าเรือนะครับ
ท่าเรือ
หรือใครจะมาร้านลุงป้อมสโลมาก็ลงรถไฟไม่ต้องขึ้นรถ
ครับ
อยู่ติดรางรถไฟเลยร้านผมนะ
ครับ
เดินเลาะรางรถไฟมาลงได้เลยก็บรรยากาศก็ชิลๆเป็นตลาดเก่าๆนะครับ
ครับแล้วก็แนะนำรถไฟอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่ต้องการ ตื่นเช้ามากนะครับแล้วก็จะมีรถไฟอีกเที่ยวหนึ่งออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนประมาณ7:30ตอนเช้านะครับรถเร็วเด่นชัย
อันนี้คือเที่ยวสองถูกไหมฮะ
เที่ยวสองใช่ถ้า
เที่ยวสองเป็นรถชั้นสามเหมือนกัน
มีรถชั้นสามเหมือนกันครับผมแต่ว่าจะเป็นรถเร็วราคาจะแพงมานิดนึงอยู่ที่30 บาทต่อท่านนะครับ
อืม อืมครับผมครับผมอันนี้จอดทุกสถานีไหมขอถามหน่อย
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่จอด คือจอดสถานีหลักอย่างเช่น
สถานีตัวอำเภอถึงตัวจังหวัดแค่นั้นเองใช่
อ๋อตัวอำเภอตรงถ้าเกิดมานี่ก็จะจอดอยุธยาภาชีท่าเรือถูกต้องไหมครับ
จังหวัด อาจจะมีแวะที่สถานีพระแก้วหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะเป็นรถธรรมดาไงแล้วก็อัปเกรดเป็นรถเร็วมาก็ต้องคงจอดแบบเพราะมีผู้โดยสาร
อ๋ออ่าครับ อืมครับครับ ก็สามารถคืออย่างนี้เราสามารถดักขึ้นได้แล้วไปขึ้นอยุธยาก็ได้ถ้าคนอยุธยานะ
ได้ ได้
ถ้าคนอยุธยาถ้าคนกรุงเทพก็ขึ้น ที่ไหนนะครับ
ก็จะมีหัวลำโพง
หัวลำโพงอ่าครับ
หัวลำโพงสามเสน
ครับ
บางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ดอนเมืองเนี่ยนะครับ
อ๋อดักขึ้นได้หมดเลยนะครับคือจอดบริการผู้โดยสารนะครับแล้วก็มาไปลายทางเรา
ได้เพิ่มเมื่อไหร่ครับผม
ท่าเรือได้
ครับ
หลังจากนั้นหรือใครจะเลยไปลพบุรี
ก็ได้เหมือนกันครับผมเลยไปได้ครับผมได้
ก็ได้ครับเพราะไปทางที่ไหนนะ
รถที่ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวเช้านะครับ7:30จะไปทางเด่นชัยครับผมจังหวัดแพร่
อ๋อครับผมแล้วพอเราเที่ยวเสร็จแล้วท่าเรือเสร็จแล้วขากลับเที่ยวสุดท้ายที่จะขึ้นสถานีรถไฟท่าเรือได้ กี่โมงครับ
เราจะมีแนะนำสองขบวนนะครับถ้า บ้านใครอยู่ที่บริเวณใจกลางกรุงเทพแถวๆหัวลำโพงนะครับแนะนำให้ขึ้นรถบ้านตาคีกรุงเทพหัวลำโพงเที่ยวเวลา6โมงเย็น6นาทีนะครับค่าโดยสารอยู่ที่22บาท แล้วก็อีกเที่ยวหนึ่งถ้าอยากอยู่ต่ออีกสักนิดนึงจะมี6โมงเย็น41นะครับ
เกือบหนึ่งทุ่มเนาะ
เกิน1 ทุ่มครับผม
เที่ยวสุดท้ายเกือบหนึ่งทุ่มคือ 6:41
ถึงกรุงเทพใช่ ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณ2ทุ่ม20นะครับ
อ่า
ราคาค่าตั๋วอยู่ที่30บาทครับผม
ครับโหนี่ถ้าขึ้นรถไฟไทยเรานี่นะเรียกว่าถึงได้ทั้งความประหยัด
ครับ ครับ
ถ้าเราใช้รถส่วนตัวเนี่ยค่าน้ำมันมีหลักร้อยหลายร้อย
หลายร้อยครับใช่
ใช่แล้วก็สองขึ้นรถไฟไทยเราเนี่ย เราสามารถดูวิวทิวทัศน์ระหว่างทางที่เราผ่านเราจะเห็นวัด
ดูได้ใช่
ถ้าขึ้นไปทางเลยลพบุรีไปก็จะเห็นทิวภูเขาธรรมชาติ
เขาครับ ธรรมชาติใช่ใช่
นะ ทางเราก็มีให้ดูนะรถไฟนะครับขึ้นรถไฟก็
มี
ประหยัดแล้วก็ได้วิวสวยๆได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะ
ใช่ครับ
สะดวกสบายด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตนะฝากอำเภอท่าเรือนะครับอำเภอท่าเรือของเรานะครับอยู่จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอท่าเรือมีสถานที่ท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าเป็น ไหว้พระจะเป็นวัดสตือนะครับอำเภอท่าเรือ วัดบึงลัทธิวันนะครับอำเภอท่าเรือ ถ้าเป็นสายมูหน่อยนะครับไหว้พระเกจิจะเป็นหลวงพ่อเพย วัดบึงนะครับตำบลวังแดงอำเภอท่าเรือนะครับ หลวงพ่อเอื้อน วัดบางแดงใต้นะครับอำเภอท่าเรือเหมือนกัน แล้วก็เกจิผู้ล่วงลับไปแล้วของประจำอำเภอท่าเรือคือ หลวงพ่อนอวัดกลางอำเภอท่าเรือนะครับ เด็กท่าเรือรู้กันดีสายเหนียวท่าเรือนะครับ สายมูมาให้ได้นะครับ ส่วน ด้านของกินก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวจับอิดนะครับ แล้วก็ขนมบ้าบิ่นนะครับ ก็จะมีจำหน่ายอยู่ในอำเภอท่าเรือแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มาแล้วต้องไม่พลาด แต่ถ้าไปวัดสตือแล้วจะได้เห็นนะครับเขื่อนพระราม6นะครับเขื่อนที่แรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งยังตั้งและยังใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับท่าเรือสะดวกสบายนะครับ เดินทางมาได้หลายหลายช่องทางนะครับ และต่อไปก็จะมีนะครับเพิ่มตลาดต้นไม้ที่ตลาดหม่อมเจ้าทุกวันอาทิตย์นะครับ ใครที่ชอบสายต้นไม้ไม้พืชไม้ดอกไม้ประดับนะครับ มาเที่ยวกันได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับอำเภอท่าเรือของเรามีที่เที่ยว อีกหลาย ๆ ที่นะครับ